สวัสดีครับเราอยู่กันในรายการ This is Masterpiece นะครับ อยู่กับผมบอสแล้วก็อยู่กับก้าวนะครับ
ครับผม
วันนี้ครับเราอยู่กันในคอนเทนต์ Guess the Rank นะครับ ก็คือเราจะมาดูคลิปวิดีโอ การเล่นและกันนะครับ แล้วก็ทายกับผมกับก้าวเนี่ยจะมาทายกันว่าคนคนนี้เนี่ยอยู่ rank อะไรนะครับ
ARAM player นะ <laughs> ARAM player นะ
เอา ARAM player มาเดา rank
<laughs>
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปกดดูกันเลย อันแรก
เป็นเอาเพย์ด้วย
Riven Outplay เอานะ
เอาเลยพร้อมโดนแหละ
ชื่อคลิป Riven Outplay เนี่ย นี่มีการแฟดหลบ
ขอกลับไป
ขอดูฉากแฟดนะ
เกิน มา โอเค
กูไม่ได้เป็นคนเล่น Riven ด้วยดิ แต่ว่าแฟดเมื่อกี้แม่งแฟดเขาแฟดคมอยู่นะ
ไม่มึงไม่เล่น Riven เนี่ยมึงอย่าหันมาหากูเพื่อนกูไม่แตะเลยนะ <laughs> มึงไม่เล่นแต่กูไม่แตะเลยตอนนี้
เนี่ยกูว่าแฟดตรงนี้คมอยู่นะ แฟดหลบ
เอาอนาคตออกมา
skill Q อะ
กำลังดูรอบๆอยู่อะ
กูให้ rank gold อะ
ไม่ซิลด้วย
ให้ Sil เหรอ
ไม่ซิลเลย
โอเค
กูดูรอบๆด้วย
เชื่อแล้วงั้นเราต้องเอา rank อะไรอะความเห็นไม่ตรงกัน
มึงเอาของมึงเลยมึงเอาของมึงเลยเอาของมึงหนักเลย
โอเคเอาโกนะ ปึ๊บ เฮ้ย
เอ๊ะกูบอกแล้วอยู่แค่ซิล
อยู่ซิลว่ะ
เห็นว่าหวานมันยังไม่ปักเลย
ไอ้ก้าวไม่แต่มึงดูคนตอบซิลตอบซิล
<laughs> หวานมันยังไม่ปัก
0% นะเว้ย
โอ้กระจอกไอ้เหี้ยแค่นี้ก็ซิลแล้ว เห็นไหมพวกมึงแพ้ ARAM player ไอ้เหี้ยเห็นแล้ว
แต่ของเรามันบวก50คืออะไรอะเราตอบถูกเหรออันนี้คือตอบใกล้เคียงมันก็ยังได้คะแนนใช่ไหมเนี่ย
เอ็มรอบไป ใช่ใช่ใช่
โอเค
โอเคเคยเล่นแรงซิล
silver ว่ะ
ไปเลยไปมันตัวอะไรอะอาท็อปอะ
อาทอก อ้าวไอ้อันนี้คลิปมันก็ตกเอง
เอา ไปต่อ
เฮ้ย
กูยังเฉยๆอยู่อะ กูได้ว่าสอง skill ไม่แม่นว่าพวกมันก็ไม่แม่นเหมือนกัน <laughs> แต่คือเพื่อนไม่ช่วยเลยแต่เลย
เฉยๆป่ะ
เฉยอะกูให้ซิลแล้วกันนะ
กู
ไม่มีวงไม่มีหวานอ่ะเขาไม่มีหวานหรือว่าหวานเขาแปะไปแล้ววะเนี่ยมึงลองไปดูดิ
ว่าตรงไหน
ช่องเลยหวานมันอ๋อมันหวานมันยังคูลดาวไม่เสร็จเลยนะวะหรือมันเสร็จแล้ววะอ๋อมันไม่บอกเอาซิลไปเอาซิลไปข้างบนมันมืด
ซิลแล้ว
ข้างบนเขามืดมืด
บอล
โอ้โหหนักกว่าซิลอีกทีนะ <laughs> เฮ้ยมีคนคิดมาแล้ว 27%
เออ
ไม่ได้เฉยอะไอ้เหี้ยบุญจงชาติก็ไม่แปะไอ้เหี้ย
ความ เห็น popular เนี่ยสองอันเนี้ย บอลกับซิล
แต่ อย่าให้กู50แต้มนะขอบคุณครับ อะไรตูบะ เฮ้ยอันนี้ให้ดูสาระเดี๋ยวบีแข้งเนี่ยบีแข้งแล้วดีจังเลย
อันนี้ให้ดูเลยซามิล่าเหรอ
ไม่เวลา แต่เมื่อกี้มีแข่งมา
อ๋อนี่ slow ให้ดูเดินหลบด้วย
แล้ว ไม่มีอะไร
แต่มันไม่มีอะไรนะ
แต่มันมี แล้วมีอะไร
อ๋อเนี่ยมันได้มี
ทำ skill โชว์
กดเค้น เฮ้ยกดเค้นตอนโดน exhaust skill หนึ่ง นี่ จบ
อ่ะ
จบแล้ว
ไม่มีอะไรให้กูดูบีแข่งไหมบีแข่งเล่นดีจังเลย
เขา slow ให้ดูตอนช่วงแบบช่วงเดินหลบ skill
ต้องโหลด skill
W จินนะแล้วก็มี Exhaust เฮ้ยขอดูหน่อยว่ากดเค้นไวป่ะตอนโดน Exhaust โอ้โหเค้นช้ามาก
ไม่ไหว เฉยอะ
ก็อยู่ประมาณไม่โกก็แพทว่ะ
มึงอยากรู้ว่ากูให้อะไรเพื่อน
โกให้โก
ไว้สิวไหม
ให้ซิลนะ
กูซิว กูจะไม่จบกับซิวอะตอนนี้
<laughs> งั้น กูโกนะ
ไปแกนมาเต้เนี่ย
ไป
ยิ้มเลยกู โอ้
Diamond
ครับ
แต่มีคนให้โกสูงสุดเลยนะแล้วเรามาก็ซิลมึงอะ
ไม่รู้ดิมันเฉยๆอะมันไม่มีอะไรก็หลบ
เออมันดู
skill ติด
เฉยๆมันหลบ skill อะ
มันเป็นบทวัดเล่นอะ
ถ้าสมมติว่าเขาแบบถ้าสมมติว่าไอฉากที่เขาโดน exhaust แล้วเขากดเค้นแบบ 0.1 0.3 วิอะไรเงี้ยกูให้ rank สูงเลย
เดี๋ยวมันกดช้าไปมันโดนแบบ
แต่นี้รู้สึกแบบกดช้า
เสียเอฟเฟกต์เอ็กซอนหมดอะเพิ่งกดแต่
League of Legends แกงแพง
เรา แกงแพงอ่ะเราเจอโกแพทนะแกงแพง
เฮ
เหี้ยอะไรเนี่ย้
ยปิดเสียงกับปิดเสียงกันเดี๋ยว
ลิขสิทธิ์เลย
ยังไงครับแกงแพงตัวนี้
นี่ทำอะไรกินส้มเหรอ
ฮะ
กินส้มใส่ติโยนี่อ่ะก็เอาไปดิ
ไหนไหนขอดูหน่อย มุมกล้องเมื่อกี้เขาวางมุมกล้องแบบไม่ได้ตรงไม่ได้เป็นช่วงโบกตรงนั้นนะ เหมือนแบบให้ดูเทสอ่ะ
ก็กลับไปที่มันกินส้มตอนไหนวะ
ไหนดู อ๋อกินส้มเมื่อกี้วะ
อะไรที่โยกินส้มตอนโยเนอันติหรือว่าก่อนอันนี้วะโยเนอันติแหละ มันไม่ไปตามโยเน
นี่ พอดีพอดีมั้ง
ลอยแล้วก็เออใช่กินส้มตำอยู่ในอันติ
เก่งเก่งอยู่นะเก่งอยู่นะ
จะได้นะ แต่เราไม่ยินเสียงนะใส่เพลงรัสเซียมาแล้วกันเลย
เปิดเพลงอะไรมาไม่รู้
<laughs> เปิดแผ่นสไปร์เล็กซินแม่งบินมาแล้วไกลเลย
มึงให้แรงไหน
ไว้โก
ให้โก กูให้แพทไว้กูให้ประมาณนี่ว่ะเอมเบอร์ล
ลองดิ <laughs> ก็ลองจิ้มมือไปดู
โอเค โกอ่ะเอ้ยก้าวถูกแล้วว่ะ
เออกูเก่งอาราเพเยอร์ไอ้เหี้ย <laughs> กูเก่ง
เก่งเพลงคนนี้อยู่โกครับ
มีคนไล่ Challenger <laughs> มีคนไล่ Challenger เลยกูชอบมาก <laughs>
ผมมีคนให้ Challenger ด้วย ต่อไป URF Lee Sin Pay
เยมันนี่ก็นับอ่ะ <laughs> เยมันนับเลยเหรอวะ
ยอยคนนั้นนับแหละ9 วิเองไหนดูซิ
จะบอกนะว่า Chinese Lee Sin จะอ้วก สโลว์
จบแล้ว
<laughs> สโลว์คลิปไหม
อ่ะกูสโลว์ก็ได้ตรงนี้
แปด ไอเหมือนคอมจะระเบิด
ก้าวมึงเห็นไหมชายนี้ดีซินน่ะชอบทำอย่างนี้เว้ย
เรียบ
แต่แรงกูว่าต่ำ
ติวไหม
ซิลไหมคิดว่าไง
มันเป็น UF อ่ะ <laughs> ไม่เป็น UF อ่ะไอ้เหี้ย
เออ มันไม่ใช่เพลงปกติอะ
สกิลดาว <laughs> สกิลกูดาวแบบ
แต่ เขาไม่ได้ตีกรอบไหมมันก็ได้หมดแหละ ไหนลอง
ไปแล้ว เปิดไปเป็นบอล
เฮ้ยถูก
อุ้ย โหโคตรเก่ง
เอาวะเราถูกกันแล้ววะ
ไม่มีคนให้นั่นเลยไม่เห็นไหม 22% ไดมอนด์
โหไดมอนด์แล้ว
เหลือ47%เป็น Challenger
<laughs> คุณตัวเกียร์แล้วล่ะ
ตัวนี้
ต่อไปซามิล่าเคนควอด้าคิวคลีนอัพควอด้าคิว
<coughs> ซามิลากีนะครับ เดี๋ยวคนละคิวหน่อยดิ
ไหนดูซิ
เอาแล้วดับบัลลอนด้วย
ไหนซามิล่า
มันไม่ได้อยู่ฝั่งไหนอะ
อ๋อ
แล้วมันปิดแมปอะ <laughs> แล้วมันปิดแมปอะไอ้เหี้ย ดูรอบๆไม่ได้เลยแมปแม่งปิดมืดไปเลย
จบแล้วเขาดูอีกรอบหนึ่ง
แล้วมันไม่ซูมซามิล่าก่อนเลยนะ
เออ
<laughs> ให้กูดูอะไรเนี่ยดาซามิล่าเดินมาจากกลางแล้ว
เนี่ยซามิล่าเดินมาปุ๊บคอมโบ W R
ไม่ซิว
ให้ซิลเหรอ
ปิดแมปกูดูรอบๆไม่ได้เลยเออ
กูรู้สึกให้โก ให้ซิลมึงเชื่อมึงมั่ง
ลอง แต่บังโกนะเพื่อน โอ้โห
แพตตินัม
แต่คนเชียร์กูเป็นล้านเลยวะ <laughs> ตามมาไปสิ
โห
<laughs> โอ้ยมึงกับกูตาม
โก 35% เลย
มาติดเลยดีกว่า
ต่อไปชื่อคลิป
Kill Stain of Time
ต่อไป Kill Stain of Time คืออะไรวะ
ของไงอ๋อช่วงของไม้ติกเลยไอ้
ยังไงตี โอ้แต่เคลในคลิปนี้เกิดอยู่นะ12ฆ่า12ตาย3อ่ะ ดูดิ
ความอุบัติเลยมาแล้ว
ไล่ยิงยับเลย
ตอนนี้เคียวมันยังเปลี่ยนอันตียังวะเปลี่ยนอันตีกดแล้วตีได้หรือว่ายังกดแล้วชุ่มอยู่ไอ้เหี้ย ไปอยากเข้าไปเอาเลย
น่า น่าจะตีได้แล้วมั้ง เออตีได้แล้ว
มันในเก่าคือของมัน วิดีโอเดี๋ยวไม่เก่าเลยไอ้เหี้ย
แต่มันเป็นคลิปที่เกิดอะแบบเกิดแล้วมันก็เพย์ชิวๆนะเอมอรัลไหมอันเนี้ยแพทตินัมไหม
เราเออ
เออเฮ้ยคลิปจะอันดับเราขึ้นมาด้วย
<laughs> มันโผล่มาได้ไงวะ
กดไปเลยแพทินัม
<laughs> เหี้ย อุ้ย
ถูกอุ้ยเอาว่ะ
แม่ง
คลิปนี้เกวน1 vs 3
เป็น1 v 3เป็นปลาด้วย สมัยแดงเหรอเก่าหรือใหม่วะ
อุ้ย
ตั้ง
อีหลบด้วยว่ะ
แต่ยังไม่เป็นสัตว์เลี้ยงอะ ได้เรียนมาเข้าไปตีเลยนะเหี้ย <laughs> ไอเรียนมาเข้าไปช่วยตีเลยนะไอ้เหี้ยสัตว์ เย้
เชด เฮ้ยกูชอบฉากนี้ว่ะฉากที่เขาอีหลบกาลิโอที่เขา แดดหลบกาลิโออะ
เอาลองลงมาละ
มา
เย็ดเค
แล้วอันนี้ก็เป็นฉากฆาตกรรมอะ
เหี้ยแล้วมันดูตัวที่ damage แรงที่สุดในทีมดิ
<laughs> ตีไม่เข้า
<laughs> ยิงเหี้ย มันยิงเหี้ยอะไรวะ
ไม่ได้ตีไม่เข้าไปตีไม่ได้อะ
มันไม่เข้าไปยิงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วเรื่องเมื่อกี้ไอ้เรื่องครึ่งนี่หายไปเลย
เหี้ย
เอาละงานหนักละ
เราต้องตีเลยกูให้ไดเลยคนเนี้ย
ให้ได้เหมือนกันนะเออคิดเหมือนกันเลย
จากความมั่ว <laughs> กูจากความมั่วกูให้ไดแล้วกัน
กูชอบที่แดดหลบอีกาลิโอเมื่อกี้โคตรเท่เลย
เราลองกดเปิด
master เฮ้ยเป็นไง
โอ้ย เนี่ยคนชอบโกงขนาดนั้นเลยวะ <laughs> เอาละครับเป็นไงบ้างกับ Guess the Rank ของพวกเรา This is Masterpiece ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้ช่องของผมด้วยนะครับผม
<laughs> ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
รอดูคลิปคอนเทนต์ใหม่กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไปดูกันเองนะคอนเทนต์อะไรอ่ะ